บอสมันอยู่เฉยๆนะ
ลองไล่ดูไหมล่ะลองไล่มันดู
เนี่ยเดี๋ยวลองไล่
ลองไล่ดักนะเจอมันปุ๊บลองลองลองไล่บูทลองไล่โปรยทางนี้ดู
เราเดินแยกกันนะเดินแยกกันเลย นี่ไงแม่งชอบมาดักหน้าพวกเนี่ย
อ๋อ
อุ้ยสวยผม
ชิ
ผมมีแรงเป้ายากขึ้นแล้วมันไม่ค่อยสนใจผมเลยว่ะ เนี่ยมันต้องมีจริง
เฮ้ยแอมตีนะ
ผมเห็นนะอันเตียตัวรอดอ่ะ
ใช่แล้วถูกต้อง
เนี่ยคุณเนสแดชสายฟ้าสตันอี อ้าวนี่ไม่สตัน
อุ้ยชิบหายอืมเกือบเกือบตายโอเค
เนี่ยคุณเนสพอได้ไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพอได้เดี๋ยวแป๊บนึงอะไรนะ โดนโดนโดนลุมอยู่
หมายถึงไอ้ กี่ตัวกี่ตัวผมกับคุณโนโร่กำลังตีอยู่
สองตัว
รอมาได้ไหม
โอ้ยโอ้โห โอ้ยใช้บัฟเฉยเลย
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าตีตัว เฮ้ยเดี๋ยวไปตีตัวแทงตัวไหนอ่ะ
มันตัวแทงไงตัวเนี้ย
ตัวนี้ตัวเดียวเหรอ
อันนี้แทงแบบเมสเมอร์
เนี่ยมันตัวยาก
อันนี้แทงแบบเมสเมอร์
มันยากสุดละเอาตามตัว ไม่เข้า
พยายามเพียงยังไงก็ไม่เข้าเกมเกมมันรู้
สถานะยังเข้า
อ้าวชิบหายแล้วเลงกู
ทำไมเรียนคุณโนโร่วะ
นั่นน่ะสิ
ไม่รู้อะ
อยู่ไกลกว่าชาวบ้านด้วยไงประเด็นเลย
ผมตีนะเมื่อกี้อ๋อผมมีเล็งเป้ายากขึ้น
เออจำเต็มชิบหายเลยกู เฮ้ยเงี้ยวรอดตายเกือบไปแล้ว ทีนี้ล่ะแย่จริง
อืมเฟนเนี่ยแย่จริง
โอ้นั่นไงว่าแล้วโอ้โหมันหลายหลายหลายสอนเลยต้อง
มันน่าจะเป็นเล็งคุณเอนะผมมีเล็งเป้ายากขึ้น โอเค
แหมไวมาก
เปลี่ยนเงา เอ้าวาร์ปไปแล้ว เฮ้ยถือหมาแต่ เอ้าวาร์ปไปไหน
ไปไหนเอ่ยระวังพื้นระวังพื้น
ไม่เป็นไรอยู่ไกลมาก
อยู่ไกลกันมากเลยอะ
มาหาฉันได้ไหมนี่จันติ
วิ่งหนี อย่างเดียวเลยได้
ไรเดอร์ไม่เคยหนี <laughs> อ้าว
แต่นายน่ะคือนักเวทหนีได้ไม่เป็นไร
อย่ามาพูด
อ้าว
ขอแค่ไม่ตายอย่างนั้นก็พอแล้ว
อ้าวโอ้โหทำไมอยู่ไกลจังอะโอ้
เอาก็หนีไงทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยว
วันหลัง วันหลังเล็งผมอยู่แต่หลังมันมัน
คุณนรก โอเคผมมีแรงเป้ายากขึ้นเฮ้ยเฮ้ย
ลืมไปฉันเป็นนักเวทนี่หว่า
คุณจะมาเบี้ยวอะไรแถวนี้สิ มันลำบากคนอื่น <laughs> โดนลมอีกอ่ะ
เออ
คุณได้ใช้กระดิ่งก็ได้นี่กระดิ่งไล่ไวมาก
อุ๊ยโอ้โห
เอา
กันเลือดเต็มเอาไอ้นี่ไปอยู่เลยแต่มันพี่ทีเดียวตายเลย
โอ๊ยแม่งเอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวผมชุบคุณเอสก่อนนะ
โอ้ จังหวะไล่กูโอเคหนีอย่างเดียวก่อนแล้วกัน
ออกแล้วใช้กระดิ่งกระดิ่งดีกว่ากระดิ่งวิ่งหนีกระดิ่งวิ่งหนี
กำลังค่อยคลานไปหา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมไปชุบเลย
กำลังคลานไป
วิ่งหนีอย่างเดียวเลยคุณเอส เป็นไงเล่นได้ไหมกระดิ่ง
ว้ายชิบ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 
มันไล่ไวอ่ะ
ทำไมกระดิ่งแรงจังวะ
แรงบอกแล้วกระดิ่งมันแรงไม่เชื่อผมอ่ะ
โอ้ยชิบหายแล้วโอ้ย โอ้โหตัวแทงแบบเมดเบอร์ อ้าย
บอกแล้วตัว
ผมเป็น ผมเป็นตัวหลักปุ๊บไอ้โคตรโคตรโคตรยากเลย
ตัวที่มัน
อ้าวเล็งทางนี้ซะด้วยหา
เดี๋ยวนะ
หลบแม่งโคตรยากเลยอ่ะหืม
เล็งโอเคไม่ต้องหาแล้วหนีดีกว่า ไม่มีอะไรต้องคิดเลยนอกจากคำว่าหนีให้ไกลที่สุดเลย
เฮ้ยตัวนี้
ผมผมว่าผมไม่ยิงมันดีกว่าผมวิ่งหนีอย่างเดียวดีกว่าให้ผมชุบมันมันดูชัวร์สุดแล้ว
วิ่งเลยวิ่งเลย
หนีหนีล่อไอตัวไอตัวเมนเมอร์ไปไกลๆดีกว่า เออนั่นไงกดผิดจังหวะโอ้ยนั่นไงผิดจังหวะ
มาแล้วเร็ว เร็วเร็วเร็ว โอเคไปไปชุบต่อ
กดไวไปนิด กดไวเกินแล้ว โอ้ยทีเดียวจะรอดแล้วกดไวเกิน
ผมลากไปไกลเลยนะ
โอ้ยชิบหายสุดแมป
ถอยถอย ตายตายตาย เราไปชุบ ไกลมาก
เอาเฮ้ยมันไปตรงกลางเฉยเลย
ไกลมากใช่ กำลังคานไปหา
ตอนนี้
ระวังพื้น
อันนี้มีลูกน้องแล้ว เออ อยู่ไกลก็จัดแต่ละคน
โอ้โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยกูเริ่มหลบได้แล้ว
อย่างเดียวเลยคุณเนส
โอ้ยชิปแม่งเอ้ยอือทำไมมันโดดไกลจังวะ
ไกลไกลไกล
ใช่ตัวมันไกลมาก
ตัวแทง เอาตัวแทงอ่ะเล่นยากชิบหายเลย มันต้องตัวทุบพื้นอ่ะทุบพื้นคือดีสุดแล้ว เดี๋ยวคุณโล่ล่อล่อไว้นะไม่ต้องตีมันถึงตาย
จะพยายามอื้อหือเพิ่งจะเกิดมามันมันทิ่มเลย
ผมไม่
ไอ้นางฟ้าตัวอื่นหายไปไหนวะ
ตายหมดแล้ว
มาหาผมไง
เอาเหลือมาตัวเดียวแล้วเหรอ
ไม่มันตายหมดแล้วนะ ผมพยายามทุบสามคนเนี่ย
เอามันเหลือตัวเดียวแล้วเหรอเนี่ย
ใช่
ตัวเดียวแล้ว ไล่เคลียร์ไงผมมีเลงเป้ายักษ์ขึ้นอ่ะอยู่ไกล เอคุณโลโลเอามันตายได้เลย
โอเค มีอันตีละ
โอ้โอ้ยโอ้ย เออหลบเป๊ะแล้วโอเค ปกติเล่นแต่อันเดอร์เทเกอร์ไอเฟรมกว้างกว้างกว่านี้นิดนึง
คุณเล่นไม่
เออนั่นไงวะแล้วกดผิดจังหวะนี่ทำไมไม่หลบไปทางขวาหรือทางซ้ายวะหลบไปข้างหลัง
อ่ามันมาทางนี้แล้ว
ได้เลย
คานไปต่อ
โอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้ยชิปเร็วเกินอืม
คุณโล
กำลังคานไปอยู่
อืมโดน โอเคตาย ผมไม่มีหายตัวว่ะ
แล้วคุณอยู่ไหน อืม
พื้นก็มองหนาเหลือเกินเลย
ค่อยชุบ ค่อยๆชุบมัน
เลงใครก็ เลงใครก็เตรียมดีก่อนก็ได้นะคุณเอสถ้าถ้ามาเลงเนี่ย
เร่งผมเร่งผม
ไม่เลงก็มาเลงคุณเอสนี่แหละ
อ้า ชิบหายแล้ว
เอออ๋อผมมี วิ่งไป ไปได้นะคุณเอส
โอเคเหลือเหลือเลยว้ายแม่งเอ้ยเออ
โอเค โอเค
แหมไอตัวหลักก็จิ้มแรงเหลือเกินเลยการเลือดเต็มมีอันเดียวเอาไม่อยู่จิ้มทีเดียวทะลุเลย
ไอตัวง้าวไอตัวนี้ตัวง้าวเหรอ
ตัวเงาเหรอไอตัวที่มันฟาด ลำดาบใช่ไหม
ตัวลำตัวลำ
โอ้ยตัวลำผมต้องหัดหลบกัน
โอเคโอเค
สองรอบเลย
โอ้ย
ได้ยังมีอันติแล้วเออ
คุณเอสมา มามามาผมมีหายตัว
อยากทำอะไรทำ อยากทำอะไรทำอยากหายตัวก็หาย
เอาเร็ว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 กดเลยกดเลยกดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณนโล
โอเคโดนอยู่โดนอยู่
อ้าวมันอยู่ตรงนู้นเวรกรรม
โอ้ว้าพอดี
โอ้ย
แล้วมันไม่วาร์ปมาด้วยอ่ะ มันจะอยู่รวมกันเหรอ
ใช่มันจะอยู่รวมกัน
จังหวะเนี้ย วาไปนู่นแล้ว เนี่ย
อ้าวทำไมต้องเล็งทางนี้ล่ะครับพี่เฮ้ย โอ้ยตัวลำ หลบปิด ลืมไปมันยังเป็นมันไม่ใช่หลบท่านี้โอ้
โอ้ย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 
ผมขอเคลียร์ลูกน้องก่อนนะเดี๋ยวผมไปชุบ
เชียร์เลยครับผมโยนและตานี้
อย่าเพิ่งโยนสิ
เหมือนไม่โยนแต่ก็ไม่ได้ตั้งใจจะโยนแต่ก็เหมือนจะโยนไปแล้ว
ไม่เป็นไรมันยากมันก็แค่เกมยากเฉย
บางเฉียบอย่างนี้เอาลีกแมงแมงกะพรุนมาเล่นมาเล่นดีกว่า
เมื่อกี้ เดี๋ยวชุบนะ เป็นคนเอสหมดเลยว่านี่จริงมีหรือเปล่าจะขึ้นยังเอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ไหนวะ เอาไปโน่นเฉยเลย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ป้องกันเลือดเต็มเว้ย เล่นเลยผมเล่นหน่อยทีแล้วกัน
ค่อยๆตีมันตายไปก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยมาช่วยผมที่หลัง
ได้ เอ้า อ่ะผมไปตีเอาเกียร
โอเคกำลังคานกำลังคาน
ติ เตียวเกียรติศาสตร์ บอกผมด้วยถ้ามัน
มันยังไม่มานะ
บอกผมด้วย
กำลังหันเฮ้ยมีมีตัวหันมีตัวหันมาแล้วมีตัวหันมีตัวหันมันมาแล้วมาแล้วมา
เออจะได้ตีแล้วผมได้ตีแล้วคุณเอสรับกรรม
โอเคโอ้แก๊ปสองครั้งติดโอเค
ระวังระวังพื้น
เออได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งแล้วเว้ย
เฮ้ยมีตัวใกล้ ตายนี่
ได้ตัวหนึ่งแล้วเว้ย
เอ้ยเอ้ยตัวนี้ใกล้ตายแล้ว
เออเออ
โอเค
เออสอง
ดาบจับ
ตายก่อน
ตัวแล้วโอเค ระวัง
ผมโดน
เฮ้ย
เอ้ยโอ้ย
โอเค
โอ้ยโอ้ย ดีนะ ดีนะมีลดความเสียหายไม่ได้รับความเสียหาย
โอ้ยลำบากชีวิตแท้แต่ละอย่าง
โอเคอันตีนะ
ตัวม่วงอยู่ผมตัว ม่วงอยู่ผม
เอาโอ้โหว้าไปนู่นอีกโอ้โห
เอาวัด โอ้โอเคแต่บางตัวมัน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 ใกล้ตายแล้วล่ะ
ตัวม่วงอยู่ผมตัวม่วงอยู่ผม
อือ
แดดใส่เลยไม่ตายด้วยโอเคตายสักทีอีกนิดเดียว
เย่ตัวเดียว ตัวเดียวแล้วตัวเดียวแล้ว
โอ้เดียว
ปิดฉากเลยปิดฉากเลย
เอ๊ะ
เอ
ยิง้พยายาม
ย
รับใช่รับ
ยิงมันทีนิด
ชิบเออโอ้โหเยี่ยม
โอเค
เย
เออ
เฮ้ย่
ฮ่า
ความพยายามมาความพยายามมามามาสามสี่เกม
เชี่ย เกือบ no damage เว้ยเกือบ no damage ตะกี้ เกือบ no damage อะผม
ป้าเปล่าถ้าเล่นอีกตัวหนึ่งนะไปใส่ในหลีกแมงแมงกะพรุนดีกว่า <laughs> มีการเล่นเต็มอันเดียวโดด